มาครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผมพี่ถังสั่งลุยคนเดิมเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามีแนวทางฟุตบอลมาให้ดูกันอีกแล้วนะฮะเหมือนเช่นเคยนะสามคู่นะฮะเป็นฟุตบอลลาลีกาสเปนสองคู่นะแล้วก็เป็นฟุตบอล ยูโรปาลีกอีกหนึ่งคู่นะฮะก่อนเราจะไปเริ่มคู่แรกนะเมื่อวานผลประกอบการฟุตบอลสดในกลุ่มของเรานะก็ถือว่ายอดเยี่ยมฮะเออเป็นบวกเหมือนเช่นเคยนะฟุตบอลสดในกลุ่มของเรานะฮะใครอยากเข้ากลุ่มก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์นะครับที่ไลน์แอดนะ เอส ที พี หกเก้า นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะ มาครับเรามาเริ่มฟุตบอลคู่แรกของเราเลยนะจะเป็นลาสพาลมาฮะ ต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสฮะคู่นี้จะเตะกันเวลาเที่ยงคืนฮะตามเวลาบ้านเรานะ คู่นี้ครับราคาเปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนนะเป็นต่ออยู่นิดหน่อยฮะในราคาปอปานะ สูงต่ำเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะถือว่าไม่เยอะเลยนะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมก่อนนะครับลูกทีมของหลุยส์คาริออนนะอย่างลาสพามัสนะฮะวันนี้จะมาในระบบนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับวันนี้เขาจะยังไม่มีฮะ อัตนันยานาซายนะฮะแซมมี่มาต้าแล้วก็เป็นโยเซ่ฮะแคมพาน่าแล้วก็เป็นอเล็กซ์ซัวเรสนะแล้วก็เป็นสกอตแมคเคนนานะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับวันนี้ฮะจะมีผู้รักษาประตูฮะเป็นยันเปอร์ซิลิกเซนนะฮะแนวรับสี่คนฮะมีซิงกราเวนฮะมีมุนยอสฮะมีเฮอร์ซ็อกนะแล้วก็มีวิตินะครับ แล้วก็คู่มิดฟิลด์ฮะจะเป็นโรดิเกสฮะจับคู่กับเอสโซกูนะแล้วก็มีตัวทำเกมครับ เป็นชาเวียมุนยอสนะครับแล้วก็มีทางฝั่งซ้ายฮะจะใช้เป็นโมเรโลนะทางฝั่งขวาจะเป็นรามิเรสนะแล้วก็กองหน้าตัวเป้าฮะจะเป็นแม็กเบอร์นี่นะครับ มาดูทางฝั่งของเรอัลเบติสบ้างฮะลูกทีมของ มานูเอลปีเอกินนี่นะครับนัดนี้ก็มีปัญหาผู้เล่นอาการบาดเจ็บอยู่มากพอสมควรนะถึงห้าตำแหน่งเลยนะครับมีจอห์นนี่คาโดโซนะครับมีมาร์คบาธามียูซุฟซาบาลีนะครับมีเอสโก้นะแล้วก็เป็นวิลเลียมคาบาโยนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นี้คาดว่าจะมาในระบบนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันนะฮะมีผู้รักษาประตูนะเป็นซิลบาฮะ แล้วก็มีแนวรับสี่คนฮะมีเปอร่าฮะมีนาธานและมียอเรนเต้แล้วก็มีรุยบาวนะฮะคู่มิดฟิลด์ตรงกลางฮะจะเป็นอัลติมิราฮะจับคู่กับโรก้านะแล้วก็มีตัวทำเกมฮะอย่างโจนี่โลเซลโซนะ ทางฝั่งซ้ายจะเป็นปีกซ้ายตัวเกมของเขาเลยฮะอย่างฮวนมี่นะฝั่งขวาจะเป็นปาโบโฟนาวฮะแล้วก็ศูนย์หน้าต่อเป้าฮะวันนี้จะใช้เป็นอาไวร่านะครับผม มาดูการเจอกันของทั้งสองทีมกันก่อนหน้านี้ฮะห้าเกมที่ผ่านมานะที่เจอกันมานะเป็นทางของทีมเยือนฮะอย่างเรอัลเบติสฮะที่ สามารถเอาชนะไปถึงสี่เกมนะแล้วก็จบลงที่ผลเสมอ สองเกมนะฮะแต่สี่เกมที่เขาชนะนะเป็นเกมฟุตบอลในบ้านทั้งหมดเลยนะครับสี่เกมนะแต่ออกมาเยือนลาสมัสที่นี่ฮะ จบลงที่ผลเสมอนะสองประตูต่อสองนะครับ มาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกกันก่อนนะครับของฟุตบอลคู่นี้นะตอนนี้ฮะรัฐมันฮะเขาอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตารางนะห้าเกมหลังสุดฮะเขาแพ้ไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะเกมล่าสุดนะเขาเพิ่งบุกไปแพ้ให้กับ โอซาซูน่ามาแบบสุดมันเลยนะฮะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะ มาดูทางฝั่งของเบติสบ้างฮะห้าเกมหลังสุดนะว่าเขาชนะไปสามนะฮะแพ้ไปสองนะเกมล่าสุดนะเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับมายอร์กาไปนะตอนนี้เขารั้งอยู่ที่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับ ฟุตบอลคู่นี้ครับราคาเปิดมาให้ทางฝั่งของทีมเยือนนะเป็นต่ออยู่นิดหน่อยนะครับแต่ก็เชื่อในราคาฮะด้วยฟอร์มฮะด้วยความมั่นใจของของทั้งสองทีมตอนนี้นะเชื่อเลยกันฮะว่าลูกทีมของมานูเอลเปเรกินี่ฮะจะสามารถบุกมาเอาชนะได้ครับตอนนี้ฮะขอไปต่อที่ทีมเยือนฮะอย่างเรอัลเบติสฮะในราคาปอปานะครับผมคู่แรกของเรา ครับมาถึงฟุตบอลคู่ที่สองของเรานะก็ยังอยู่ที่ลาลิกาสเปนเหมือนเดิมนะครับจะเป็นเซลตาบิโก้ฮะจะเปิดบาลาอิโดสฮะ ต้อนรับการเยือนของตาหมีฮะแอตเลติโกมาดริดฮะคู่นี้ราคาเปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนนะเป็นต่อฮะอยู่ที่ ครึ่งช่วงตัวนะครับถือว่าก็สมเหตุสมผลนะด้วยฟอร์มตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับ ลูกทีมของคาริโอกิราเดนะนัดล่าสุดนะเขาเพิ่งบุกไปแพ้มานะครับ วันนี้ฮะเขาจะไม่ได้ใช้งานนะแมนคิโลนะฮะแล้วก็จะเป็นมิไฮโลเลสติกนะตัวสำคัญนะครับแล้วก็เป็น ออสการ์ฮะมินเกซ่านะที่มีอาการบาดเจ็บไปนะครับวันนี้คาดว่าจะมาในระบบนะห้า สาม สองนะฮะจะมีแนวรับฮะเซนเตอร์แบ็กสามคนนะเป็นโดมิเกสฮะเป็นสตาร์เฟลฮะเป็นเยลสันนะแล้วก็มีวิงแบ็กฮะเป็นมาร์กอสอลองโซนะกับอัลวาเรสนะฮะตรงกลางสามคนฮะจะเป็นสเวนเบิร์กฮะเป็นเบลทรานแล้วก็เป็นโมริบ้านะครับแล้วก็มี กองหน้าสองคนฮะเป็นอิเกเซียนฮะจับคู่กับยาโกอาสปานะ กัปตันทีมตัวเก่าของเขานะครับมาดูทางฝั่งของทีมเยือนบ้างฮะอย่าง แอตเลติโกมาดริดนะฮะลูกทีมของเดียโกซิมิโอเน่นะฮะนัดนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บให้คนเดียวนะคือ ปราโบบาริออสนะฮะวันนี้จะมาในระบบเดียวกันเลยฮะห้า สาม สองนะฮะมีผู้รักษาประตูนะเป็นยันโอบรักนะฮะ มีแนวรับสามคนฮะเซนเตอร์แบ็กสามคนนะ มีเรนินโดฮะมีเลนอร์แมนแล้วก็มีคิมิเนสนะแล้วก็มีวิงแบ็กซ้ายฮะเป็นไลโนฮะวิงแบ็กขวาเป็นโมลิน่านะแล้วก็ตรงกลางสามคนฮะมีริเกลเม่ฮะมีคอนเนอร์คาราเกอร์นะแล้วก็มี เดอปอนะครับแล้วก็มีคู่หน้าฮะเป็นคอเรียฮะจับคู่กับอองตวนกิสมันนะครับ ฟุตบอลคู่นี้ครับเจอกันมานะห้าเกมหลังสุดนะก็ถือว่าสถิติก็บ่งบอกได้ชัดฮะว่าตราหมีนะกินขาดนะฮะเอาชนะได้ถึงห้าเกมเลยเมื่อดูกันที่แล้วก็ชนะได้ทั้งไปและกลับเลยนะฮะมีบุกไปชนะถึง สามศูนย์ หนึ่งศูนย์ นะครับเกมในบ้านถือว่าแข็งแกร่งนะชนะเป็น หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่ง สองศูนย์ บ้างนะครับก็ถือว่าตามฟอร์มฮะเป็นฟุตบอลตามฟอร์มนะ สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะ มาดูห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับทางฝั่งของ เซลตาบีโก้นะ ห้า เกมนะฮะเขาชนะไป สอง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม นะนัดล่าสุดนะเขาเพิ่งบุกไปแพ้ แอตเลติกบิลเบามานะครับด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งนะแต่เกมนั้นก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบว่าสู้กันได้สุดมันเลยนะเซลตาบิโก้ครองบอลได้มากกว่าด้วยนะครับครองบอลถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสได้มากกว่าบิลเบาถึง หนึ่ง ครั้งนะก็คือการยิงไป สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครั้งนะครับ มาดูทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดบ้างฮะนัดล่าสุดนะเขาเพิ่งบุกไปเสมอกับราโยบาเยกาโนมานะครับนัดนั้นนะก็ถือว่าผิดฟอร์มไปนิดหน่อยนะฮะสำหรับ แอตเลติโกมาดริดนะแล้วก็มีเซซ่าอัสเฟริเกต้านะที่มีอาการบาดเจ็บไปนะครับแต่ก็นัดนี้น่าจะพร้อมที่จะกลับมาลงสนามให้กับทีมนะครับ ฟุตบอลคู่นี้ฮะคิดว่าเป็นฟุตบอลตามฟอร์มนะแล้วก็ด้วยจากสถิติที่ผ่านมาฮะก็ถือว่าแอตเลติโกมาดริดก็ถือว่ากินขาดนะครับตอนนี้ขอไปต่อฮะทีมเยือนฮะอย่างแอตเลติโกมาดริดฮะในราคาครึ่งช่วงตัวนะหรือว่า ศูนย์จุดห้า ของเรานั่นเองนะฮะมาถึงคู่สุดท้ายนะฮะเป็นฟุตบอลยูโรปาลีกนะฮะ จะเป็นของทางฝั่งนะ อาร์ เอส โรม่าฮะจะเปิดสตาดิโอฮะโอลิมปิโกกรุงโรมนะต้อนรับการมาเยือนของแอตแลนติกบิลเบาฮะคู่นี้จะเตะกันเวลา สองนาฬิกาตามเวลาบ้านเรานะคู่นี้ราคาเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านฮะเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัวนะครับ สูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะถือว่าเยอะพอสมควรครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะน่าจะมีประตูเกิดขึ้นเยอะสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับ เรามาดูคาดการเสียผู้เล่นตัวจริงของโรม่ากันก่อนนะครับลูกทีมของอีวานยูริชนะ ผู้กุนซือคนใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาคุมทัพนะครับ มาในระบบฮะ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับมีผู้รักษาประตูครับเป็นซิวาร่าฮะแนวรับ สามคนฮะเป็นแองเจลิโนฮะแล้วตรงกลางนะน่าจะเป็นเอนดิก้านะครับแล้วก็เป็นมันชินี่นะแล้วก็คู่มิดฟิลด์ฮะเป็นคริสตันเต้ฮะจับคู่กับ พิซิลี่นะฮะแล้วก็มีวิงแบ็กนะฮะเป็นเอลชาลาวีกับเซลิกนะ แล้วก็มีตัวทำเกมฮะอย่างกัปตันทีมของเขามีเปเรกินี่ฮะจับคู่กับดิบาร่านะแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเก่งของเขาดอยเบกนะฮะ ที่พร้อมจะลงสนามในนัดนี้นะ ผู้เล่นบาดเจ็บของเขาก็มีแค่สองคนนะมีเอนโซรีฟีนะฮะกับอเล็กซิสฮะ ซาเลเมเกอร์นะใช่ไหมฮะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ มาดูทางฝั่งของทีมเยือนบ้างฮะลูกทีมของเออร์เนสโต วาเวเดนะครับนัดนี้ฮะเขาจะไม่ได้ใช้งานนะเป็นออยฮานซันเชสนะฮะแล้วก็จะเป็นอูไนซิมมอนนะที่มีอาการบาดเจ็บมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นเยเรอาวาเรสนะครับ ส่วนทางฝั่งของซันเซตนี่ยังต้องรอเช็คฟิตนะนัดที่แล้วผู้รักษาประตูสำรองที่ลงมาแทนทางฝั่งของอูไนซิมมอนนะอย่าง อาเกียเรซาบาร่านะฮะก็มีอาการบาดเจ็บไปนะนัดนี้น่าจะใช้เป็นผู้รักษาประตูมือสามฮะอย่างพาดิล่าฮะ แล้วก็มีสี่แนวรับฮะ เป็นเล็กคือฮะแล้วก็เป็นพาราเดสเป็นวิเวียนแล้วก็เป็นมาโกสนะแล้วก็คู่มิดฟิลด์ฮะจะเป็นปราดอสจับคู่กับ ยูอาเรสกิซ่านะครับแล้วก็มีตัวทำเกมเป็นซันเซนนะแล้วก็ทางฝั่งซ้ายจะเป็นเนโกวิลเลียมฮะทางฝั่งขวาเป็นอินากิวิลเลียมนะแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเก่งของเขานะที่นัดที่แล้วยิงไปถึงสองประตูนะ อย่างกูโรเซต้านะฮะ ที่พร้อมจะลงสนามมาในนัดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้ง สอง ทีมกันก่อนแล้วกันนะครับ ทางฝั่งของโรม่านะที่เพิ่งเปลี่ยนเฮดโค้ชใหม่เข้ามานะครับ ก็ถือว่าฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะ ห้า เกมหลังสุดนะครับเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ นัดล่าสุดนะเขาเพิ่งโชว์ฟอร์มโหดนะครับเปิดบ้านถล่มอูดินิเซ่มาด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์นะ มาดูทางฝั่งของแอตเลติกบิลบาบ้างฮะลูกทีมของเออร์เนสโตนะครับก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลยฮะ ห้าเกมหลังสุดนะเขาชนะไปได้ถึง สี่ เกมแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะก็คือการเปิดบ้านแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะแต่เกมนั้นก็ถือว่าเป็นเกมที่สูสีมากเลยฮะสูสีคู่คี่กันมากนะ และตอนนี้ฮะราคาเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านฮะหมาป่าแห่งกรุงโรมฮะเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัวนะ แต่วันนี้ขอมองต่างนะครับ ขอมองต่างนะ คิดว่าฮะด้วยฟอร์มการเล่นตอนนี้ฮะของแอตเลติกบิลเบานะครับถือว่าเป็นทีมที่แบบฟอร์มลงตัวมาฮะแนวรับลงตัวเกมรุกมีตัวทีเด็ดอยู่มากมายหลายตัวเลยนะครับตอนนี้ฮะขอมองไปที่รองทีมเยือนฮะอย่าง แอตเลติกบิลเบาฮะในราคาครึ่งช่วงตัวฮะหรือว่า ศูนย์จุดห้า นั่นเองครับผม มาฮะเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังกันอีกหนึ่งทีแล้วกันนะสำหรับฟุตบอล สาม คู่นะครับของวัน ที่ ยี่สิบหก นะฮะคู่แรกนะเป็นลาส พัลมาสนะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสนะคู่นี้เราไปต่อเบติสนะฮะในราคา ปปฮะ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ คู่ที่สองฮะเป็นเซลตาบิโก้ฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะคู่นี้เราไปต่อทีมเยือนฮะอย่างเรอัลมาดริดนะในราคา ครึ่งช่วงตัวฮะ ศูนย์จุดห้า นะฮะ แล้วคู่สุดท้ายเป็นฟุตบอลยูโรปาลีกนะฮะเราไป แอตเลติกบิลเบาฮะในราคารองฮะ ศูนย์จุดห้า เหมือนกันนะฮะ นั้นใครที่อยากเข้ากลุ่ม ฟุตบอลมาเก๊า วี ไอ พี ของเรานะฮะเรารวบรวมสมาชิกในกลุ่มนะไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ท่านนะครับมีกลุ่มเยอะถึง สิบสี่ กลุ่มเลยมีบอลสดให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยฮะ มีเซียนชั้นนำของประเทศมากมายครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อาหรือทีเด็ดฝีบอกครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะอย่าลืมนะแอดไลน์ครับที่ไลน์แอดนะ S ฮะ T P หก เก้า นะฮะอย่าลืมนะฮะแอดแอดเข้ามาเลยแค่ย้ายมาเล่นเว็บเดียวกันแค่นี้ฮะเข้ากลุ่มได้เลยอยู่ฟรีตลอดชีพนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผม